สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนโหลดแอปอันนี้นะคะสำหรับคนที่โหลดไม่เป็นนะคะ อันนี้เขาก็ทำมั่วๆเหมือนกันแหละเพราะเขาแบบหาไม่เจอ อันนี้นะคะเขาพิมพ์เสร็จไปแล้ว พอกดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ทุกคนก็จะเห็นตรงนี้นะคะ ให้กดเข้าไปในลิงก์นี้เลย รอค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เขาอาจจะให้กดตรงนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวลองกด <laughs> ว่าพร้อมกันก่อนนะ กดตกลงค่ะ กำลังดาวน์โหลดไฟล์ รอต่อไป เมื่อเราบันทึกลิงก์นั้นเสร็จแล้วก็กดเข้าไปดูก่อน การตั้งค่า ก็กดอนุญาตจากแหล่งข้อมูลนี้ค่ะ แล้วก็กดตรงนี้ออกไปเลย แล้วก็กดติดตั้งเลยนะคะสำหรับ Android นะ Android ต้องทำแบบนี้นะคะ รอค่ะ อาจจะนานนิดนึง แล้วก็กดเปิดเลยค่ะ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ตัวแอปก็จะเป็นแบบนี้ตามนี้เลย เขาน่าจะให้กดตรงนี้แหละทุกคน ภาษาจีนไม่ออกเหมือนกัน ต้องทำไงต่อวะ แล้วก็กดตามบทไปก่อนค่ะ แล้วก็ไม่เหมือน